และเกมต่อไป เราจะเป็นผู้กำหนด ราคาสินค้า และเมื่อเราสร้างขึ้นมาขุดขึ้นมาสิ่งที่ตามมาคือ สิงคโปร์จะกลายเป็นเมืองร้าง นะครับนั่นหมายความว่าต้องให้อังกฤษและสิงคโปร์มาร่วมลงทุนด้วยไม่ฉะนั้นมันจะขัดขวางและจะอ้างสนธิสัญญา เมื่อเอาออสเตรเลียมาทำด้วย ถึงจะยอมทำแล้วประเทศไทยจะไม่มีปัญหาไม่ขัดกับสนธิสัญญาที่มีการวางข้อตกลง ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมา นี่คือที่มาในการสร้างคลองไทยการไปดิ้นในสภาผู้แทนราษฎรทำถูกไหมถูกละ ล่มตอนนี้ถูกไหมก็ถูกละ เพราะมันยังไม่ถึงเวลาการเมืองมันมีเวลาของมัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่ น่าสนใจฮะก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องคลองไทยตอนนี้นะฮะสภาผู้แทนราษฎรนะได้มีการคว่ำ เรื่องของคลองไทยไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน สภาผู้แทนราษฎรได้มีการประชุมนะครับก็ปรากฏว่า เรื่องของขุดคลองไทยก็ล่มสภาไม่เอาด้วยแถม2 สสฝ่ายค้านรัฐบาลก็ลาออก นะครับ คุณชวนหลีกภัยแจ้งสสพลังประชารัฐและก็ก้าวไกลลาออกทำให้สสเหลือในสภาเพียง475คน พร้อมขอความร่วมมือสภาผู้แทนราษฎรพิจารณารายงานของกรรมาธิการ ด้านพิเชษฐ์ออกตัวเสนอให้โหวตเพื่อฟื้นบรรทัดฐานโหวตรายงานของกรรมาธิการ นะครับผู้สื่อข่าวได้รายงาน ที่มีนายชวนหลีกภัยประธานสภาเป็นประธานในการประชุมได้ แจ้งถึงการลาออกของสสนะครับจำนวน2คนคือวันชัยปัญญาสิริจากสงขลาพรรคพลังประชารัฐ และนายจิรวัฒน์นะครับอารันกานนท์สสกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลทำให้มีสสนะครับปฏิบัติหน้าที่475 คน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนเข้าสู่วาระพิจารณาในชวนได้ย้ำกับสมาชิกเพื่อขอความร่วมมือในการพิจารณาของกรรมการ ของกรรมาธิการที่อยู่ในระเบียบวาระ ให้มีผลงานก่อนวาระหมดวาระของสภาและขอให้สสยอมเหนื่อยกันหน่อย นะครับทั้งนี้นายชินวรบุญยเกียรติสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ก็ฐานะรองนะฮะประธานกรรมการประสานงาน พรรคร่วมได้ระบุว่าวิปทุกฝ่ายได้ย้ำให้สมาชิกได้เข้าร่วมประชุมตามนัดการประชุมครั้งพิเศษเพื่อพิจารณารายงานของ กรรมาธิการอย่างไรก็ดีนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานสสจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทยนะครับฐานะผู้เสนอให้ลงมติ รายงานของกรรมาธิการเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาจนทำให้ที่ประชุมล่ม นะครับองค์ประชุมไม่ครบ ชี้แจงว่า นะครับการพิจารณารายงานของกรรมาธิการจะถูกสร้างบรรทัดฐานในที่ประชุมให้ลงมติคือรายงานขุดคลองไทย ดังนั้นตนจึงต้องการให้นำบรรทัดฐานดังกล่าวกลับมาพิจารณาพร้อมระบุว่าในการลงมติของสภาครั้งก่อน ไม่ได้เห็นชอบทั้งรายงานและข้อสังเกตของกรรมาธิการ ทั้งที่การลงมติดังกล่าวถูกตั้งข้อสังเกตว่ามีใครอยู่เบื้องหลังหรือไม่ ทั้งนี้นายชวนได้ปรามนายพิเชษฐ์ ก่อนจะเข้าสู่ระเบียบวาระต่อไป ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายพิเชษฐ์เคยดำรงตำแหน่งเป็นประธาน นะครับพิจารณาศึกษาคลองไทยและการพัฒนาพื้นที่นะครับจัดระเบียง เศรษฐกิจภาคใต้ซึ่งการพิจารณาของสภาพบว่าเสียงข้างมากตีตกรายงานฉบับดังกล่าวด้วยคะแนนไม่เห็นชอบ144เสียง ต่อมติ121เสียงและงดออกเสียง53เสียง
เจาะลึกตอบทุกปมการเมือง เศรษฐกิจ สังคม สำนักข่าว Vihoknews จัดการสัมมนาหลักสูตรยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองเพื่อการบริหารชั้นสูง Afternoon Talk ที่ดูโอคูซีนาเมืองทองธานีและทางซูม พบกับดร.เทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนา ผู้เชี่ยวชาญยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูง พลเอกกิติรัตนฉายา อดีตที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี อดีตแม่ทัพภาคที่ 4 พลเอกกิติศักดิ์รัตน์ประเสริฐ อดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรี 10-27 พฤศจิกาพบกับปรินาไกรคุป อดีตสสราชบุรี หัวข้อจุดเริ่มต้นจนถึงวันนี้ทางซูม และนัดพบกันที่ Afternoon Talk ที่ดูโอกุชิน่าเมืองทองธานี ประสบการณ์จริงของจริง ตั้งแต่ 12:30 น.ถึง 16:30 น.ลงทะเบียนร่วมกิจกรรมท่านละ 2,000 บาท ร่วมลงทะเบียนที่ Line @vihoknews รับเพียง 50 ท่านเท่านั้น ค่าสัมมนานำสมทบกองทุนมูลนิธิโฮลี่เพื่อสนับสนุนสำนักข่าว Vihoknews
เรื่องของคลองไทย นะฮะต้องยอมรับว่ามีความพยายามจะผลักดันเรื่องของคลองไทยเนี่ยเข้าสู่นะฮะกระบวนการของสภาผู้แทนราษฎร เพื่อเร่ง นะครับให้คลองไทยเนี่ยนะฮะสามารถที่จะดำเนินการนะก่อสร้างได้ ซึ่งถูกมองว่าได้ประโยชน์กับประเทศชาติ ที่ผ่านมามีการพูดเรื่องนี้ คลองไทยหรือคอคอดกะมาหลายสิบปีตั้งแต่ 2480 เป็นต้นมามีการพูดเรื่องนี้มีความพยายามจะทำเรื่องนี้ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ นะครับมาคราวนี้ก็มีการพูดกันอีกครั้งมีการประชุมมีการเคลื่อนไหวเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรอีกครั้งตอนนี้ก็ล่มไปอีกรอบหนึ่งนะครับยังไม่สามารถ ผ่าน ความเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎรได้ นะครับล่มไปอีกรอบตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันนะสสก็กำลังแห่ออกไปสังกัดพรรคการเมืองอื่น นะครับไม่ต้อง เรียกว่ามีการยุบสภาใครจะไปก็ไปใครอยู่ก็อยู่ นะครับมันเป็นเรื่องของสสความขัดแย้งของสส ความต้องการของสสมันไม่ใช่เป็นเรื่องของพรรคไม่ใช่เป็นเรื่องของรัฐบาลที่ต้องมารับผิดชอบสิ่งเหล่านี้ เรื่องของคลองไทยประเด็นที่น่าสนใจคือควรจะทำหรือยังนะครับและทำเวลาไหน ผมย้ำอธิบายหุ้นส่วนนะเรื่องของคลองไทยเนี่ย หรือคอคอดกระเนี่ย มันมีข้อตกลงกับออสเตรเลีย ซึ่งสมัย ปรีดีพนมยงค์เนี่ย ไปทำสัญญาไว้ว่าไทยเนี่ย ไปทำสนธิสัญญาว่าไทยเนี่ยจะไม่สร้างคลองไทย เพราะตอนนั้นเนี่ยอังกฤษไปทำการลงทุนที่สิงคโปร์ นะครับและก็ให้ออสเตรเลียเนี่ยมาบีบไทยทำสนธิสัญญา ว่าจะไม่สร้าง นะครับตอนนั้น นะฮะคณะรัฐประหาร นะฮะ ก็พูดง่ายๆว่าต้องการความร่วมมือ ของตะวันตกจึงทำสนธิสัญญาไว้ นี่คือปัญหาที่จะเกิดขึ้น เพราะอังกฤษไปลงทุนที่สิงคโปร์ทำท่าเรือน้ำลึก เป็นศูนย์กลางของเอเชียกำหนดราคาสินค้า <coughs> นะครับที่สิงคโปร์ จากเดิมเคยเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษอังกฤษคืนให้โดยยึดแหล่งที่สำคัญคือท่าเรือน้ำลึกไว้ นะครับนี่คือปัญหาหลักๆเลย สิ่งที่จะเกิดขึ้น ในการที่ทำคลองไทยสมควรทำไหมสมควรทำประเด็นต่อไปที่น่าสนใจที่ต้องพิจารณาคือเมื่อไหร่ การจะทำคลองไทย หรือการจะทำคอคอดกระ แล้วประสบความสำเร็จต้องเกิดขึ้นหลังจากที่มีการย้ายเมืองหลวง นะครับหรือสร้างเมืองไอทีใหม่แล้วเสร็จ อยู่ ฝั่งโคราชสระบุรี ให้แล้วเสร็จก่อนบริเวณนั้น ให้แล้วเสร็จก่อน หรือประกาศทำแล้วก็ทำคอคอดกระ นะครับหรือคลองไทย โดยการทำเนี่ยไม่ใช่ ฝ่ายไทยเป็นคนทำฝ่ายเดียว ต้องเป็นความร่วมมือ ระหว่าง ไทยสิงคโปร์ออสเตรเลียนะครับจีนและสหรัฐอเมริกา นะครับจึงจะสามารถประสบความสำเร็จไม่มีใครมาขัดแย้ง โดยไทยจะได้รับสัมปทาน นะครับเป็นผู้ให้สัมปทานกับประเทศเหล่านี้เข้ามาทำโดยเราเก็บค่าตั๋งและเกมต่อไป เราจะเป็นผู้กำหนด ราคาสินค้า และเมื่อเราสร้างขึ้นมาขุดขึ้นมาสิ่งที่ตามมาคือ สิงคโปร์จะกลายเป็นเมืองร้าง นะครับนั่นหมายความว่าต้องให้อังกฤษและสิงคโปร์มาร่วมลงทุนด้วยไม่ฉะนั้นมันจะขัดขวางและจะอ้างสนธิสัญญา เมื่อเอาออสเตรเลียมาทำด้วย ถึงจะยอมทำแล้วประเทศไทยจะไม่มีปัญหาไม่ขัดกับสนธิสัญญาที่มีการวางข้อตกลง ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมา นี่คือที่มาในการสร้างคลองไทยการไปดิ้นในสภาผู้แทนราษฎรทำถูกไหมถูกละ ล่มตอนนี้ถูกไหมก็ถูกละ เพราะมันยังไม่ถึงเวลาการเมืองมันมีเวลาของมัน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าสิวิไล
เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่ไม่ใช่ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา
รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้ และเลือดพลีไป
เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็น
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานสานแสน
แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติ
จงแส่สองชาติไทย
รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล
ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอนชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน